สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ Self Insight การค้นพบตัวเองเพราะว่าการค้นพบตัวเองคือกุญแจสำคัญ ในการค้นพบความสุขแล้วก็ความสำเร็จในชีวิต วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาทำงานด้วยกันกับผมที่ทำงาน เราเพิ่งเปิดล็อกให้อาจารย์มหาวิทยาลัยมาทำงานได้เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง วันนี้ก็เลยถือโอกาสพามาเยี่ยมชมออฟฟิศเล็กๆของผมบ้างนะครับ ไม่เป็นไรคราวหน้าอาจจะเป็นกลับไปนั่งคุยกันในสวนหรือว่าออกไปคุยกันข้างนอกบ้างก็ได้ รายการนี้ไม่อยากให้ท่านผู้ฟัง เบื่อแล้วก็เซ็งนะครับ เพราะอีกหน่อยเราจะมีสัญจรด้วย นะครับ อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอ้อก่อนชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ตอนใหม่ๆขึ้นมา ก็ท่านผู้ชมจะได้ติดตามได้นะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรที่อยากจะถามก็เขียนมาถามมาเลยครับ ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ครับ ผมยินดีที่จะถาม ตอบคำถามให้ทุกทุกอันเลยนะครับ คราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของ การค้นพบความถนัดของตัวเองผ่านหลักการของคาร์ลจุง ซึ่งมีลูกศิษย์ของคาร์ลจุงนำเอาพัฒนไปพัฒนาเป็นแบบทดสอบที่เรียกว่า Myers-Briggs Types Indicator หรือ เอ็ม บี ที ไอ หลายๆคนก็คงทราบแล้วนะครับ วันนี้เราจะเจาะลึกลงไปที่ เอ็ม บี ที ไอ ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนที่จะเจาะลึกนี้ผมคิดว่าเรามาทวนกันให้ขึ้นใจก่อนดีไหมครับว่า คาร์ลจุงเขาพูดถึงเรื่องของลักษณะของ ความถนัดไว้สี่คู่ คู่แรกคือความถนัดเรื่องของการชาร์จพลัง คนเราชาร์จพลังไม่เหมือนกัน นะครับ คู่ที่สองคือเรื่องของการรับข้อมูล คนเรารับข้อมูลไม่เหมือนกัน คู่ที่สามคือเรื่องของการตัดสินใจ คนเราตัดสินใจไม่เหมือนกัน กระบวนการในการตัดสินใจก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็คู่ที่สี่ ก็คือวิธีการใช้ชีวิต คนเรามีวิธีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน เจาะลึกไปที่คู่แรกเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คู่แรกก็คือเรื่องของการชาร์จพลัง พอจะจำได้ไหมครับว่าเรื่องของการชาร์จพลังเป็นเรื่องอะไร การชาร์จพลังเป็นเรื่องของการที่เวลาที่เราแบตหมด คนเราก็เหมือนกับ สิ่งมีชีวิตทั่วๆไปที่ต้องการอาหารอากาศ น้ำ แล้วก็สิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตในรูปแบบต่างๆ แต่สิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตที่สำคัญที่สุด ก็คือการใช้ชีวิตอยู่กับตนเองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน วิธีการที่ใช้ชีวิตแบบ อยู่กับตนเอง ที่เรียกว่า introversion เป็นวิธีการใช้ชีวิตแบบหนึ่ง อีกวิธีการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าเป็น extroversion หรือการใช้ชีวิตแบบ ออกข้างนอก เพราะฉะนั้นมันมีสองอย่างนะ มันมีเข้าข้างใน กับออกข้างนอก คนเราไม่เหมือนกันนะครับ การใช้ชีวิตของคนเราที่ เวลาที่เราอยากจะพักผ่อนเนี่ย คนใช้วิธีการพักผ่อนที่ไม่เหมือนกัน แบบที่หนึ่งที่พูดว่าเป็น introversion นั้นเป็นวิธีการพักผ่อนด้วยตัวเองนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น introversion เนี่ยเขาจะเติมพลังโดยการได้มีเวลาส่วนตัวเยอะๆ พูดง่ายๆว่ามีโลกของตัวเองสูงอะนะครับ แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูง มีความมีมีโลกของตัวเองสูง แล้วก็ค่อนข้างรักษาพื้นที่ของตัวเองนะครับคำว่ารักษาพื้นที่ของตัวเองก็คืออาจจะมีระยะห่างของตัวเองนะครับ มักจะชอบสื่อสารโดยการเขียนนะครับ โดยการเขียน พวกนี้จะมีไดอารี่ มีสมุดโน้ตอะไรต่ออะไรของตัวเอง แล้วก็ มักจะใช้ความคิด ประมวลผล แล้วเวลาทบทวนอะไรเนี่ยเขาต้องการที่เงียบๆ เขาอยู่ที่เสียงดังไม่ค่อยได้ เขาชอบอะไรที่มันเงียบๆ พวก introversion เนี่ย นะครับ แล้ว มักจะคิดก่อนพูด คือเขาจะไม่พูดทันที นะครับ เจอใครเขาจะไม่ทัก ทักทายทันที หรือโอเค ทักทายทันทีก็อาจจะไม่ได้เป็นการทักที่บุ่มบ่ามมากมายนัก แต่ว่าเขามักจะคิดก่อนพูดเสมอ พวก introversion เนี่ย เขาไม่ค่อยจะอยากจะเป็นจุดสนใจเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มีความสนใจอะไรแล้วเนี่ยเขาชอบที่จะสนใจเชิงลึกมากๆ ค้นเข้าไปนะครับ แล้วก็อินกับมัน หลายคนที่สงสัยตัวเองว่า เฮ้ย ตัวเองเป็น introversion หรือ เป็น extroversion เดี๋ยวลองฟังให้จบก่อนนะครับ เพราะว่า มันมี โอกาสที่จะเป็นได้ทั้งคู่นะครับ มาต่อกันที่ introversion อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้า introversion พวกที่เป็นคน introvert เนี่ยเขา มีการ ถูกรบกวนจิตใจเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยพูดออกมาเขาจะเก็บ เขาจะเก็บนะครับแล้วก็ บุคลิกภาพของเขาเนี่ยดูค่อนข้างจะเงียบขรึมแล้วก็เก็บตัว แต่บางทีนี่คนเงียบขรึมแล้วก็เก็บตัวเนี่ยไปพูดด้วยนี่เขาก็พูดได้ตามปกตินะครับพวก introversion จะเป็นแบบนี้ ส่วนพวก extroversion เป็นไงครับพวก extroversion นี่เขาจะเป็นพวกที่ ชาร์จพลังด้วยการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน นะครับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขามาก แล้วก็ถ้าเหนื่อยๆชอบเข้าสังคม แล้วก็ชอบแสดงออก สังเกตดูนะครับชอบสื่อสารแบบคุยเห็นหน้านะครับพวกนี้มักจะเป็นพวก extroversion เจอหน้าปั๊บทักก่อนนะครับแล้วก็ดูแล้วเป็นคนที่มี สัมพันธภาพที่ดีลักษณะเป็นคนที่มีสัมพันธ์สัมพันธภาพที่ดี มีความสนใจที่กว้างนะครับแล้วก็ชอบคุยแบบ เขาเรียกคุยคุยเล่นเล่นหัวคุยจิ๊จ๊ะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ <laughs> คำว่าพูดก่อนคิดนี่ผมไม่อยากจะใช้เท่าไหร่นะแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็น extroversion จะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือคำพูดจะไปก่อน แล้วค่อยกลับมาคิดเออเฮ้ยไม่น่าพูดเลยหรือว่าเออเฮ้ยที่เราพูดไปมันเจ๋งว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือพวก extroversion เขาพร้อมเสมอที่จะเริ่มต้นบทสนทนาก่อนเขาจะเป็นคนที่พูดเร็ว เป็นคนที่พูดเสียงดังนะครับ แล้วแลดูว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนเปิดเผย ฟังแล้วเป็นไงครับคิดว่าตัวเองเป็น introversion หรือ extroversion นะครับ ถ้าเรา ลองสังเกตตัวเองดีๆนะครับเราจะมีครึ่งครึ่งของไอ้ไอ้พวกนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า เราเข้าใจตัวเองมองให้ลึกเราจะพบว่าเรามีความเป็น introversion มากกว่า extroversion หรือมีความเป็น extroversion มากกว่า introversion ถ้าตัวไหนมากกว่าก็เลือกตัวนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย introversion กับ extroversion เป็นวิธีการชาร์จพลังงานนะครับเป็นวิธีการชาร์จพลังงานให้ชีวิต ชีวิตที่ต้องการชาร์จพลังงานเงียบๆต้องการอยู่กับตัวเอง เป็น introversion ส่วนชีวิตที่ ใช้ การมีปฏิสัมพันธ์เป็นการเติมพลังให้ชีวิตเขาเรียก extroversion นี่เป็นคู่แรก ของ เอ็ม บี ที ไอ คู่แรกนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่ามันทำให้คนเราแตกต่างกัน เวลาที่คน extroversion ไปคนเจอเจอคนที่เป็น introversion อาจจะมีความรู้สึกว่า อืม เขาหยิ่งจังเลย หรือคนที่เป็น introversion ไปเจอคนที่เป็น extroversion ก็จะบอกว่า โอ้ ทำไมแม่คนนี้เขาพูดเก่งจัง อะไรทำนองนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ นี่คือคู่แรกของความถนัด อย่าลืมนะครับ มันคือความถนัด คนเราถนัดไม่เหมือนกัน คู่แรก การชาร์จพลัง คุณเป็น introversion หรือคุณเป็น extroversion ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าในคู่ที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ